สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เปิดภาพพิ้งกี้ สาวิกา ลบภาพนางเอกยืนขายไก่ทอดในปั๊ม ชีวิตมีวันพรุ่งนี้เสมอ ขยันซะยังไงก็รอด อย่างเช่นนางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกา ซึ่งที่ผ่านมายังพัวพันกับคดี forex 3D หลังจากที่ศาลให้ประกันตัวและออกมารับงานในวงการสู้ชีวิตมาก เรียกว่าทำงานได้ทุกอย่างอย่างไม่อายแม้จะเห็นเจ้าตัวรับงานในวงการบันเทิงมากมาย แต่เจ้าตัวก็ผันตัวเองไปทำงานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ทำทุกอย่าง ล่าสุดพิ้งกี้ สาวิกาสวมบทบาทใหม่ ยืนทอดไก่ขายในปั๊มน้ำมัน ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะกำลังทอดไก่และชงชาพร้อมระบุข้อความว่าทำทุกอย่างจ้า #พิ้งกี้ สาวิกา #แป้งพับวิงกี้ #ดันขึ้นฟีดที #กระแสมาแรง #ไก่ทอดเดชาตำนานไก่ทอดหาดใหญ่ #ไก่ทอดหาดใหญ่ #แป้งวิงกี้โดยตอนนี้พิ้งกี้นั้นมาเป็นนักรีวิวอาหารใน TikTok ผ่านทางช่องพิ้งกี้ สาวิกาที่ตอนนี้มีคนติดตามกว่า 2,500,000 คนแล้ว โดยมีการลงคอนเทนต์รับหน้าที่เป็นแม่ค้าทอดไก่เองกับมือ แถมยังชงชาชักน่ากินมากๆทั้งไก่ทอดและชาชัก ทั้งสวยทั้งเก่งจนเรียกว่าเป็นเจ้าหญิงไก่ทอดกันเลย งานนี้แฟนๆคอมเมนต์กันรัวๆขอพิกัดร้านอยากตามไปอุดหนุนอาทิเช่น ขายที่ไหนคะอยากไปซื้อ อีกท่านบอกว่าไปค่ะไม่ไกลบ้าน อีกท่านบอกว่าอยากไปอุดหนุนพี่พิงกี้ อีกท่านบอกว่าน่ารักตลอดเลยค่ะ อีกท่านบอกว่าสวยเก่งมากความสามารถ อีกท่านบอกว่าเจ้าหญิงไก่ทอด อีกท่านบอกว่าชานมน่าจะอร่อยนะคะ เป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ